สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์ เป็นเว็บไซต์คลิกดูข่าวโฆษณา เป็นเว็บไซต์ที่ได้เงินจริงแล้วก็ทำง่าย เสียค่าไม่เสียค่าสมัคร ก็มาเริ่มกันเลยครับ ก็เข้าที่เบราว์เซอร์ในโทรศัพท์คุณหรือว่าจะเข้าใน Google Chrome ก็ได้ครับ แต่ว่า ผมจะเข้าที่เบราว์เซอร์แล้วกัน เข้าไปเลยครับ แล้วก็ ต่อไปเข้าที่ Google ก่อนนะครับ แล้วก็ พิมพ์ไปที่ ADIPHY กดโอเคครับ นะครับ แล้วก็เข้าไปเลย จากนั้นอันดับแรกคุณต้องไปเข้าที่ กดมุมขวาแล้วก็จะมีสีเขียวนะครับ เป็น Sign up เป็นสมัคร คุณเข้าไปที่ Create ด้านล่างครับ เป็นสีดำนะครับ Create Account นะครับ ต่อไปคุณก็ ตั้งชื่อ พิมพ์ชื่อคุณ แล้วก็อีเมล อีเมลนี่ต้องอีเมลอยู่จริงนะครับ อีเมลที่มีอยู่จริง แล้วก็ password แล้วก็อันนี้ยืนยัน password อีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นต้องกดติ๊กด้วยนะครับ ตรงที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติเนี่ย มันเป็น robot คล้ายๆว่ามันเป็นตัวที่ป้องกันพวก เป็นเว็บไซต์โกงครับ มันก็เลยต้องมีตัวนี้ทำมา พอเสร็จแล้วอะไรแล้วก็กด Start Now เลยครับ แต่ของผมสมัครแล้วก็ สมมุติว่าสมัครแล้วก็เข้าไปได้เลยครับ เข้าไปพิมพ์อีเมลแล้วก็ password นะครับ พอเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ครับ เป็นหน้าต่างนี้ปุ๊บอันดับแรก คุณกดที่มุมขวาบนเลยครับ บนมุมขวา คุณดูที่เหรียญเนี่ยที่เป็นของ 9.3 เนี่ยของผมเนี่ย แต่ของคุณไม่รู้ว่ามันจะมีเท่าไหร่ แต่ของผมกดมาแล้วมันเลยมี 9.3 เนี่ยครับ แล้วก็เลื่อนดูผู้โฆษณาข่าวเนี่ยครับ มันจะเป็น 0.01 เห็นไหม เนี่ยตรงเหรียญเนี่ย 0.01 0.01 เนี่ย คุณคลิกเลือกอันไหนก็ได้ อันดับแรกเนี่ย อ่ะ คุณดู จะคลิกเลยอ่ะ สมมติเอาอันนี้อันแรกเลย กดไป พอกดเข้าไปปุ๊บ คุณก็รอโหลดสีเขียวนะครับ จนเต็มหลอด มันน่าจะประมาณ 15 วิ โหลดสักครู่ นะครับพอโหลดปุ๊บแล้วก็คุณก็ไม่ต้องทำอะไรแค่กด ไลค์กดถูกใจนะครับ เนี่ยจนมันมีติ๊กถูกแล้วคุณก็กดกลับไป ปุ๊บกดอันไหนก็ได้กดอันเดิมก็ได้ อันเดิมเนี่ยสมมติผมมีเนี่ย 9.31 ใช่ไหมผมกดไป มันก็จะเพิ่มข่าวหนึ่งมันจะได้ 0.01 นะครับก็รอหลอดเหมือนเดิมรอหลอดเขียวเต็มเหมือนเดิม ประมาณ15วินาที นะครับแล้วก็กดถูกใจครับกดไลค์ กลับครับเห็นไหม 9.32 แล้วเมื่อกี้ 9.31 ใช่ไหมครับ กดอีกทีก็ได้ กดอันไหนก็ได้ครับเลือกกันเหมือนกันคุณจะกดอันไหนก็ได้ คุณเนี่ยจะดูข่าวจะอ่านข่าวอะไรก็ได้แต่มันเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ แต่ไม่ต้องอ่านก็รอโหลดนะครับประมาณ15วินาที เนี่ยพอมันขึ้นหน้าต่างเป็น ถูกใจแล้วก็กดถูกใจ นะครับแล้วก็กดกลับ เนี่ยเห็นไหม 9.33 แล้วทีนี้ คุณกดไปเรื่อยๆเนี่ย กดไปเลยกดมันไม่มีหมดแล้วครับกดไปเรื่อยยิ่งกดมากได้มากกดน้อยก็ได้น้อยนะครับกดอันนี้ก็ได้อันนี้อยากดูกดอันนี้ไป เทสให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็เนี่ยมันก็จะเป็นข่าวข้างล่าง แล้วก็ นะครับ กดถูกใจครับ นะครับ ไหนดูสิเนี่ยเห็นไหม 9.34 9.34 นี่ปุ๊บ เนี่ยอันนี้คือคุณคลิกไปทุกวันทุกวันเนี่ย มันก็จะได้ของคุณต่อมา ผมจะ แนะนำอันนี้มันส่วนนี้มันจะเป็น พวกไอ้นี่ของเรา เป็น อีเมลเป็นอะไรของเราเป็น ข้อมูลส่วนตัวของเราอันนี้นี่ผมคือเรทนี่คือหมายถึงว่าจำนวนที่ผมดูข่าว834เนี่ยผมดูข่าวเนี่ยได้เครดิตเนี่ยทั้งหมด 9.34 แล้ว เนี่ย34อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรไม่รู้ช่างมันอันนี้ ไม่ค่อย สนใจ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นสำหรับเพื่อนครับเพื่อนหนึ่งคนถ้าคุณแนะนำเพื่อนเนี่ยมาเนี่ย คุณก็จะได้เนี่ย 0.12 เนี่ย เหรียญ 0.12 เหรียญ คุณก็จะได้จากเพื่อน แล้วก็อันนี้เพื่อนแต่เพื่อนผมไม่ค่อยมีเยอะเหมือนกันผมไม่ได้ ชวนใครอะไรอย่างงี้ ผมคลิกคลิกอย่างเดียว คลิกไปเถอะ อันนี้เพื่อนผมก็1คนเห็นไหมผมก็ไม่ได้อะไรอันนี้เป็น URL ครับเป็น เอาไว้คัดลอกเนี่ยก็เลยคัดลอกที่ว่าค้นหาเพื่อนคุณจะไปเอาลงโพสต์ตรงไหนก็ได้ โพสต์ลง Facebook โพสต์ลง LINE โพสต์อะไรให้คนสมัครของคุณได้ คุณก็จะได้เนี่ย 0.12 เหรียญ เนี่ยจะได้คูณไป ส่วนนี้มันเป็นค่าเงิน1เหรียญนี่เท่ากับ ถ้าเป็นบาทไทยประมาณ32ถึง34 บาทผมก็ไม่แน่ใจนะมันอยู่ที่ประมาณเนี่ยครับ1เหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็น withdraw นี่คือถอนเงินเวลาถอนเงินคุณก็กด withdraw ไปเลย withdraw นี่คือถอนเงินแล้วอันนี้ เขาหมายถึงว่า50เหรียญเนี่ยคือ ขั้นต่ำคุณจะถอนได้ก็ต่อเมื่อต้อง50ขั้นต่ำ50เหรียญ ถ้าน้อยกว่า50เหรียญคุณยังถอนไม่ได้นะครับ ต้องทำให้50เหรียญก่อน หรือว่าทำให้มากกว่า50เหรียญน่ะคุณก็สะสมไปเรื่อยๆแหละไม่ต้องรีบร้อนอะไรคุณได้ทำมากก็ได้เร็ว ทำไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่มีอะไรมาก เนี่ยเสร็จแล้วก็กลับไปหน้าของมัน นะครับคุณก็ เนี่ยก็กดไปอันนี้เนี่ย มุมขวา 9.34 ใช่ไหมเนี่ยผมกดอันนี้ก็ได้อ่ะกดดู นะครับ เมื่อกี้ 9.34 ใช่ไหม 9.34 เดี๋ยวดูอันนี้ มันก็จะเพิ่มไป 0.01 นะครับทำไปแป๊บเดียวมันโหลดไม่ได้นานเท่าไหร่ก็ แล้วผมคิดว่ามันง่ายด้วย นะอันนี้เห็นไหม 9.35 แล้วเมื่อกี้ 9.34 นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับกดคลิกไปกดคุณมีเวลาว่างตอนไหนคุณก็กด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 ไป ก็มันคิดว่าง่ายที่สุดแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วครับถ้ามีสงสัยอะไร มีปัญหาอะไรก็สอบถามเข้ามาตรงลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ก็ไม่มีอะไรครับขอจบการสนทนาแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ